วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับซีซั่น3ของเกมนี้กันครับ สวัสดีครับ Sleepynight Gaming ฮะ วันนี้เราจะมาอัปเดตให้คนไทยฟัง ซึ่งวันนี้เขา announce มาแล้วแต่คือกว่าจะได้คำตอบมานี่นานมาก ก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ถ้ายังไม่ subscribe นี่คือเวลาที่ต้อง subscribe หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันครับ วันนี้เกม ไม่ได้มาบอกเราตรงๆว่าซีซั่น3จะมีอะไรออกมาบ้าง คือเขาไม่ได้เอารูปมาว่าเดี๋ยวจะมีตัวนู่นตัวนี้มีอะไรแต่คือเอา เป็นคล้ายๆหนังสือออกมาให้อ่าน โอเคนะ ถ้าคนที่ชอบอ่านนี่คือแคปหน้าจอไปนะฮะ แล้วก็ลองอ่านดูนะครับ เพราะว่า ถ้าอ่านแปลออกยังไงหรือว่าอันนี้คือผมไม่ได้มานั่งแปลเป็นภาษาไทยเลย ผมมาสรุปให้คนไทยฟัง คืออย่างแรกเลยนะครับ คือเขาบอกว่ากันดาฟเนี่ยเจอ ตัว ประหลาดทั้งหมด 6 ตัวใหม่ แล้วก็ได้เดินทางมาทางถนนที่มี หิมะนะครับ ถนนที่มีหิมะเนี่ยก็คือมันก็คือประมาณอยู่ประมาณตรงนี้ถูกไหมฮะ ได้มาเจอ เมืองที่ หลับไหลไปนานแต่คือเริ่มกลับมามีชีวิต ฟังดูเหมือนฮอบเบิทไหมฮะ เหมือนเป็นกุนดบาต ก็คืออันนี้คือนี่คือผมแปลเองนะฮะ ก็คือฟังดูแล้วคือจากเนี่ยจากที่มีสัตว์อะไรแถวนั้นเนี่ยคือสัตว์หายไปหมดเลย เพราะว่าตอนนี้เหมือนมีอะไรกำลังเกิดขึ้นมา เขาก็จะมาบอกว่า โอเค ฉัน ไม่อยากจะไปยุ่งกับตัวพวกนี้ฉะนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันดีกว่า ฮะ
Uo Henathon Udogathar.
จำได้ไหมฮะว่าค้างคาวเนี่ย
Uo Henathon
ตัวที่มันจะโผล่มาตรงนี้ ค้างคาวเนี่ยมันตัวใหญ่เท่าคนเลย อันเนี้ยนะฮะคือแล้วก็คือถ้าเล่นในหนังสือ Red Book นะฮะก็จะมี unit ค้างคาวที่เรามีอยู่ โอเคนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เรา ก็จะมา สรุปกันได้ว่าเนี่ยถ้าเรามี <laughs> ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าก็จะมีแชนนะครับ ก็คือนี่ครับหนึ่งในที่เขาพูดมาคือ ส่วนบล็อกนี่จะมาเป็นฮีโร่หรือเปล่า จะมาเป็นซีซั่น3ฮีโร่ไหม เพราะว่ากุนดาบาตเนี่ยกำลังมานะฮะ ส่วนอันนี้นี่ฟังออกมาดูนี่ดูแล้วแบบว่าเทพมาก คือทหารที่ออกมาเนี่ย หอกยาวมาก เหมือนอุรุไคฮะ แต่นี่มันเป็นออร์คก็คือลองพูดว่า โอเคครับสรุปฮะ ก็คือ unit ที่จะมีของกุนบาตเนี่ย มาเอามาดูจากตรงนี้เนี่ยก็คือมีทหารหอกฮะแต่กุนบาตเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่ากุนบาต Hunter มันจะทำหน้าที่เหมือนม้าธนูนะฮะ แต่คืออันนี้คือขี่ warg แล้วก็ยิงธนู ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้มันต้องมาแน่นอน ถ้าจะมี faction นี้ขึ้นมา ส่วนอันนี้ครับ ภาพต่อไปนี้ภาพนี้ ดูตัวนี้นะฮะ วิ่งออกมาตัวนี้เขาเรียกว่ากุนบาต Berserker คือตัวนี้เนี่ย คือเขาจะ ก็เป็นเหมือน Berserker นะฮะ แต่คือตัวมันจะไม่มันจะเป็น orc มั้งฮะอันนี้ตอนนี้อันนี้ผมเองนี่คือเราอ่านมานะฮะ แล้วมันออกมาหน้าตาแบบนี้ โอเคนะฮะ ต่อไปครับอันข้างล่างหน่อยเนี่ยเขามันจะเขียนไว้ฮะว่าบอกว่าเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยเคยได้ยินพวกโจรสลัดมาปล้นกันอยู่ทาง south นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู map กันเพราะว่าตอนนี้ maintenance อยู่ เดี๋ยวเราเอา map นี้แล้วกันนะฮะ นี่ครับ อยู่ตรงโครันดอร์เนี่ย ถ้ากดเข้าไปในเกมเนี่ย ข้างล่างสุดเลย ข้างใต้มอดอร์เนี่ย จะตรงช้างที่จะข้ามไปกอนดอร์ดอแอมรอสนะฮะ ข้างล่างเนี่ย มันจะมีอัมบาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย City of Corsair Corsair ก็คือทหารฝ่ายร้ายใช่ไหมฮะ ก็คือเนี่ยครับจะเป็น city อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างมอดอเลย จะเทพมากนะครับ ถ้าก็จะเป็น faction ของโจรสลัดครับ อันนี้คือยังไม่ออกแต่คือเขาให้เรามาแปล ฉะนั้นผมมาแปลให้คนไทยฟัง ถ้าคุณอ่านแล้ว และเข้าใจมีความคิดเห็นอะไรมากขึ้นก็คอมเมนต์ลงมาฮะ ส่วนหลังจากอัปเดตวันนี้แล้วนะฮะคีรูนจะได้ skill ใหม่ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจับต้องอาจจะทำให้รูนกลายเป็นศูนย์รวมของคีรูนได้เลยทีเดียว คือจะใช้แต่ unit จะใช้แต่ unit ทหารไอ้ง้าวใช้ Dragoon อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือ rune อาจจะได้ buff ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดมี key rune นะฮะ แต่ถ้ามีคาวดูนเนี่ย คือ T1 เนี่ย ตัวนั้น buff หรือไม่ buff เดี๋ยวเรารู้กันฮะ เพราะว่าผมอ่านดูแล้วคือมันงงๆอยู่ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คอมเมนต์ลงมาฮะ คิดยังไงเกี่ยวกับอัปเดตกับหรือว่าซีซั่น3นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน